เป็นโคลำดับที่ 103 นะคะ เพศผู้หมายเลข UB 51/61 นะคะ พันธุ์บราห์มันแดงนะคะ ราคาเริ่มต้น 20,700 บาทค่ะ 21,000 ค่ะ 21,500 ค่ะ 22,000 ค่ะ 22,500 23,000 ค่ะ 23,500 24,000 ค่ะ 24,500 25,000 ค่ะ 25,500 26,000 ค่ะ 26,500 27,000 ค่ะ 35,000 ค่ะ 35,000 35,500 ที่หมายเลข 33 นะคะ 35,500 ที่หมายเลข 33 มีผู้เสนอราคาสูงกว่านี้ไหมคะ 33,500 ที่หมายเลข 3 35,500 นะคะ 36,000 ค่ะ 36,500 ค่ะ 37,000 ค่ะ 37,500 38,000 38,000 ที่หมายเลข 33 นะคะ 38,000 ที่หมายเลข 33 นับ 1 ค่ะ 38,000 ที่หมายเลข 33 นับ 2 ค่ะ 38,000 ที่หมายเลข 33 นับ 3 ค่ะ หมายเลข 33 เป็นผู้ประมูลได้ค่ะ